ขอโทษนะครับ มีอะไรช่วยไหมครับ
ขอโทษนะคะ คือฉันชื่อเล็กนะคะ เป็นอดีตภรรยาของผู้ป่วยโรคไตอะค่ะ
โอเค
คือเมื่อวานมีแพทย์ชื่อปัน ส่งแมสเซจมาบอกว่าเขากำลังป่วยหนัก
ครับ แพทย์ปันเป็นทีมของเราเองครับ เอ่อ ตอนนี้สามีของคุณอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับ
ห้อง ไอ ซี ยู
คือเบื้องต้นเนี่ย ตอนแรกแกตกมาจากไซต์งานก่อสร้าง เราก็รีบทำการรักษาให้ แต่ว่าพอตรวจแล้วค้นพบว่าแกเป็นโรคไตวายเฉียบพลันนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือเราต้องการไตที่เข้ากับเขาเพื่อในการรักษาในระยะยาว เราได้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลหลายที่แล้วครับ แต่ว่าไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยครับ
เราเคยตรวจสุขภาพด้วยกันค่ะ คุณหมอเคยบอกว่าเราบริจาคไตให้กันและกันได้
ครับ
แต่ติดที่ว่าเราเลิกกันแล้ว ฉันเลยต้องใช้เวลาคิดอะค่ะ
เข้าใจครับ
แต่ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันอยากบริจาคไตให้เขาค่ะ ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ฉันควรจะทำให้เขา ถึงเราจะเลิกกันแล้ว ขอโทษนะคะที่มาช้า
ไม่ต้องขอโทษเลยครับ เอ่อ เอ่อ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณนะฮะ ตอนนี้สามีคุณอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมนำไปเลยแล้วกันครับ เชิญครับ
ค่ะ